พากย์โดย
MZ Studio
อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ
JAM
ยังไม่ตายจริงๆด้วย
ห้ามยุ่งกับสิ่งนั้นเด็ดขาด เธอสามารถช่วงชิงอัตลักษณ์มาได้8อย่าง นอกจากนี้เธอยังสามารถใช้อัตลักษณ์ได้อีก9อย่างด้วย
พวกเรานักเรียนปี1ห้อง A ของโรงเรียนมัธยมปลายยูเอแผนกฮีโร่ทั้ง 20 คนกำลังอยู่ที่เกาะนาบุซึ่งอยู่ห่างไกลจากเกาะฮันชู
โครงการส่งเสริมการฝึกปฏิบัติภารกิจฮีโร่
สถานที่ปฏิบัติการของพวกแกก็คือที่เกาะนาบุ
ในฐานะฮีโร่จริงๆ
ฮีโร่เต็มไปหมดเลย
ยังไงเกาะเล็กๆแบบนี้ก็ไม่มีทางมีคดีอะไรเกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะ
ถ้าคิดขัดขวางฉันจะฆ่าทิ้งหมดเวลาเล่นสนุกกันแล้ว
มันก็จะเป็นจริง
โลกใบใหม่ที่พวกเราปรารถนา
เหมือนกับ All for One
อัตลักษณ์นี้มีค่าที่จะช่วงชิงมา
ไอ้หมอคนที่อยู่ที่นี่นะ มีแค่พวกเราต้องช่วยแล้วชนะ
ต้องชนะแล้วช่วย
ปีหนึ่งห้องเอปฏิบัติการได้
เอาไปกินซะ
เราจะหยุดนายเต็มกำลัง
มาสู้กันเถอะ
ฉันเองก็เอาด้วย
การมีอยู่ของมันเป็นสิ่งคุกคาม
เรายังตัดสินกันไม่เสร็จ
ถ้าปกป้องตรงนี้ไม่ได้ก็ไม่มีความหมายที่จะเป็นฮีโร่หรอก
พี่เดกุ
My Hero Academia The Movie Hero Rising วีรบุรุษกู้โลก